คิดยังไงถึงแบบเอ้ยลองว่าอะไรเงี้ย
ก็เพื่อนชวนมั่งอะไรมั่งครับ
แล้วไปโดนจับยังไง
ก็ตำรวจเข้าบ้าน มีหมายจับไปจับที่บ้าน
มีหมายจับอ๋องั้นแสดงว่ามีคนไปแจ้งหรือยังไง
น่าจะมีคนแจ้งครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ที่โดนหมาย
ก็นอนเล่นอยู่
นอนเล่นอยู่
ครับ
ครั้งนั้นโดนกี่ปี
ครั้งนั้นโดน3 ปี 9
3 ปี 9 เดือน รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ยังไม่รู้สึกไงก็ รอบแรกผมพูดตรงๆเลยว่ายังไม่คิดอยากจะเลิกเลยผมก็
อ๋อ ทำไมเราถึง ไม่คิดอยากจะเลิกอ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นความคิดในหัวไม่มีเลยว่าอยากจะเลิก
อ๋อ ครั้งที่สองโดนคดีอะไร
คดียา
คดียาเหมือนกันรอบที่สองอยากรู้ความรู้สึกตอนนั้นนะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็รอบที่สองก็ความรู้สึกเหมือนรอบแรกครับเพราะว่า ผมคิดว่าผมเคยติดคุกไปรอบนึงแล้วแล้วก็ ผม เหมือนจะหางานยากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไม่คิดจะเลิก
อ๋อ อ๋อ
แต่ผม เหมือนว่าไม่เคยทำงานอะไรด้วย
อ๋อคือหมดละ หมายถึงว่าหมดละมองว่าหมดโอกาสละที่จะหางานอะไรทำพอไม่มีใครให้โอกาสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
อ๋อก็เลย
เพราะเคยไปสมัครงานที่โรงงานก็เขาก็ไม่รับ
อ๋อทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้ครับ
แล้ว3 ปี 9 เดือน ออกไปอีก
ครับ
แล้วเข้ามาอีก
ครับ
รอบนี้โดนยังไงรอบล่าสุดนี่
รอบล่าสุดนี้โดนล่อซื้อครับ
โดนล่อซื้อ แล้วก็เข้ามาข้างในอีก
ครับ
กี่ปีอีกรอบนี้
รอบนี้6 ปีครับ
13 ปีแห่งชีวิตถูกกลืนหายไปในเงามืดของวังวนเดิมที่ไร้ทางออก ด้วยเหตุผลในมุมของเขาคือมองไม่เห็นโอกาสที่แท้จริงในชีวิต จนสุดท้ายต้องกลับไปพึ่งยาเสพติดสิ่งที่เคยพาเขาเข้ามาอยู่ในแดนที่ไร้อิสรภาพ และครั้งนี้มันก็กลืนเวลาชีวิตเขาไปอีกครั้ง
ถ้าจะให้ผมเล่าผมคิดว่าการที่มาอยู่ตรงนี้มัน เสียดายเวลามากกว่าพี่
อ๋อ
เสียดายเวลามากเลย
เราได้อยู่กับตัวเองไหม
ก็อยู่มันทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่าง ครับ
หลังจากนี้จะไม่มีภาพ เราไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ ยาอีกแล้วนะ
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนด้วย
ครับ
โอ้โห ในมุมของคุณคิดว่าคนที่เคยก้าวพลาดยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสไหมครับ พ่อครัวที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้คือนช.1 นักโทษคดียาเสพติด ในวัย 35 ปีที่เคยหลงอยู่ในวังวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่วันนี้เขาก้าวสู่นักโทษชั้นเยี่ยม ที่กำลังจะได้รับอภัยโทษและเริ่มมองเห็นโอกาสในชีวิต หลังจากได้ฝึกวิชาชีพพ่อครัวอาหารอีสานของเรือนจำจังหวัดอ่างทองครับ
สวัสดีครับ
อิสรภาพในรอบ 5 ปีครั้งนี้ อาชีพพ่อครัวนี่แหละ ที่จะเป็นเป้าหมายแรกในชีวิต ที่เขาตั้งใจจะทำมันให้ได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่บ้าง
อะไรอ่ะ
ไม่มีเลยสักนิดเดียว
อะไรคือจุดเปลี่ยนพี่หนึ่งเล่าให้เต้ยฟังหน่อย
ก็เหมือนว่า ผมได้รับโอกาสจากตรงนี้แล้วผมมี วิชาชีพติดตัวแล้ว
อ๋อ
ครับ ผมสามารถนำออกไปค้าขายได้ข้างนอกครับ
อืมอืม
แล้วมีผบ.เอ็มสนับสนุนด้วยครับเป็นการ ออกไปเนี่ยเขาจะลงทุน ทุกอย่างให้ครับ
อืมหมายถึงว่าตอนแรกครั้งแรกครั้งสองเนี่ยคือเรามองไม่เห็นโอกาสว่าข้างนอกเราจะใช้ชีวิตยังไงเงี้ย
ใช่ครับ พอครั้งสองเนี่ยตอนเราออกไปอ่ะเราไปสมัครงานแล้วเขาก็ไม่รับ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้จะ
อ๋อ
ก็ได้โอกาสจากผบ.เอ็มนะครับ